ไทยแซด rv -101 3760 กระตุกนะครับ ตอนนี้ เอามาเทสที่บ้าน เปลี่ยนกล่องให้ลูกค้าไปแล้ว ตัดจากเครื่องวัดนิ่ง บูตก็ขึ้นเลย เดี๋ยวเปิดใหม่ดู มีเสียงนะครับ พอนะ น่าจะกล่องเสียหรือเปล่า บูทไม่ขึ้น บูทไม่ขึ้นหรือเปล่า เปิดปิดใหม่ไหมครับ อาการ ดูน่าจะกล่องเปลี่ยนกล่องให้ลูกค้าไปแล้ว มาแล้วครับ สัญญาณไม่มาเลย แล้วตัวนี้น่าจะ เดี๋ยวได้โอกาส เทส LNB แล้วกัน เดี๋ยว ไม่มีครับ นึกว่ามีใช้ได้
เพราะว่า
เออ
เนื้อมะม่วงก็เป็นเนื้อชิ้นๆเลยนะ
มาคุณผู้ชม
ชิ้นเป็นชิ้นเลย
ทีนี้ผมปิดท้ายกันอีกหนึ่งรอบนะฮะ
เบาเสียงมาแล้วครับทางกระตุก
ตัวการนำเสนอเนี่ยเวลาขึ้นกราฟิกแล้วแบบคนดูก็ฟังคุณผู้ชม
3760 นี่ครับกระตุก
คือเราเรียนรู้ด้วยนะคะ
ค่า PD ทำไมถึงมาเป็น ตัวนี้ โอเค โอเคดู ตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่เมก4หรือ8
ผู้ชมบอกว่าโอ้ budget ประหยัดกันหน่อย
อืม
ขนาด A เดียวฮะ ราคา 940 บาท อันนี้แบบ
โอ้ราคาดีมาก
สบายๆแล้วก็ยังมีตัวส้มโอเชียนอบแห้งนะครับ ขนาด 1 ขีดเนี่ยนะฮะ 132บาท
สัญญาณ
ค่ะ
แต่เวลาเราตั้งราคาแบบนี้เราอยากให้ซื้อ 3ถุง
80 นะครับมีปัญหาตัวนี้จะไม่นิ่ง
เพราะมันประหยัดกว่านะฮะ
ใช่ ประหยัด
เพราะว่าจาก 3 ถุงเนี่ยราคาก็เกือบจะ400 แล้ว แต่ 3 ถุงเนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นที่ กล่องด้วยถ้าเปลี่ยนกล่องไม้ไปแล้วนะครับตัวนี้4120เรายังไม่ได้เทสสัญญา มีปัญหา3760ที่มันกระตุก ตายละเดี๋ยวหา3880หน่อยที่จ้องหา อ๋อเห็นแล้ว
ก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็มีคอลลาเจนไปเสริมอีกโอ้ยคุณเอ้ยชีวิตดี
ใช่ อ่ะ ถูกต้อง อ่ะ พูดกันตรงๆนะคุณผู้ชมนะผมอาจจะไม่สามารถบอกได้ว่าตัวนี้มันเยี่ยมยังไงตัวนี้มันเลิศยังไงตัวนี้มันดียังไงอยากให้คุณลองด้วยตัวคุณเอง
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าลองแล้วคุณไม่ประทับ
กลับไปดู3760ใหม่
พิธีกรขายของแล้วต้องมา spoil ให้กับผู้ประกอบการหรือว่าเราขายเชียร์สินค้าเพื่อที่อยากขายของได้แต่เราเชื่อว่าราคานี้นะคะมันเป็นราคาที่ยุติธรรมมากๆถ้าเกิดเคยไปซื้อข้างนอกนะราคานี้ไม่ได้นะคะราคานี้ถือว่าโอเคดีมากค่ะ
ตอนนี้ก็นิ่งดีนะครับ หรือจะโดน 5G แถวนั้น ก็นิ่งดี
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราแค่อยากให้คุณนั้นได้
อ้าว มากวนตัวนี้ มากวน4120ไม่นิ่งเอา กล่องหรือเปล่า นี่ครับตอนนี้มาเจอ4120ไม่นิ่ง สรุปแล้ว 4120 ครับมานี่ เลยยังไม่ทราบสาเหตุ บ้านลูกค้ามีปัญหาที่ 3760 นี่ครับ
กันได้แล้ววัน ผ่านข้าวเติมวิตามินตาวันภพ
สามารถสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชัน Olala Shopping เว็บไซต์ olalashopping.com และทาง
LB ตัวเดียวกันครับ
Line @Olala Shopping หรือ call center โทร
ใช้ของ GMM
022791255 Olala Shopping สินค้าดีมีคุณภาพราคายุติธรรม
แต่สัญญาณก็ดูสัญญาณกระตุกอยู่ครับ มันยังไม่แน่นะครับ
สแกน QR code ที่หน้าจอเพื่อสั่งซื้อสินค้ากับ Olala Shopping นะคะ
เดี๋ยวไปเช็คสาเหตุกันใหม่แล้วกัน